ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราพบกันอีกคลิปนะเพราะว่าคลิปสั้นๆนะครับช่วงนี้งานผม ไม่ค่อยเดินหน้าเท่าไหร่เพราะเนื่องจากฝนมันตกบ้างอากาศไม่ค่อยดีเพราะว่าเราเป็น shop เล็กๆไม่มีห้องพ่นสีอะไรเงี้ยก็เลยต้องอาศัยธรรมชาติบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับสลับกันไปนะครับอันนี้แล้วหลังจากที่เรา พ่นสีรองพื้นได้3รอบแล้วเราก็ขัดนะครับแล้วเราก็พ่นสีจริง ครับ3รอบแล้วก็พ่นสีจริงสีจริงก็พ่นไปอีกประมาณ3รอบนะประมาณนี้แล้วก็เคลือบแลกอีก2รอบนะก็เป็นสีอย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็จะเงาเงี้ยครับพ่นตอนที่อากาศมันยัง อุณหภูมิในอากาศไม่เย็นนะครับ ถึงบางทีมันอาจจะไม่มีแดดแต่ว่าถ้ามัน ไม่ถึงกับฝนตกเนี่ยก็สามารถพ่นแลกได้เงาแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันมีฝนตกอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ดีเพราะว่า มันจะไม่แห้งทันทีอะไรเงี้ยอากาศมันไม่ร้อน มันก็เงาวิบวับเนี่ยครับอันนี้เป็นโครงของ Suzuki Sprinter นะครับ FC จากกทมส่งมาทำนะครับก็ อีกไม่นานก็คงจะเสร็จนะด้านในเราก็พ่นนะครับพ่นสีเรียบร้อยเก็บงานรายละเอียดล้างขัดข้างในเรียบร้อยพ่นสีเคลือบแลกครับใต้ท้องใต้ตรงไหนเราก็ทำหมดนะครับ เน้นรายละเอียดอาจจะช้าบ้างเพราะว่าอย่างที่บอกนะรถเอาไว้ ขี่เล่นชมวิวเนี่ยฮะมันก็เลยต้อง ละเอียดประณีตหน่อยนึงนะครับเพื่อให้คนที่รักนะครับจะได้มีรถสวยๆเอาไว้ดูนะครับพิถีพิถันหน่อยนะทุกรายละเอียดนะครับ ก็โครงนี้มันก็เสร็จแล้วนะครับรอแห้งเดี๋ยวเราก็จะประกอบนะครับ ก็เร็วๆนี้นะครับ อันนี้เสร็จจากโครงมาแล้วเราก็มาดูพวกถังน้ำมันนะครับอันนี้ถังน้ำมันเราก็เรียบร้อยแล้วครับบางอันก็มีรอยตำหนินิดหน่อยแล้วก็โป๊เก็บงานด้วยนะครับโป๊เก็บงานแล้วก็พ่นแล้วก็เคลือบแลกนะครับ เงาวิบวับเลยนะครับอันนี้เราพ่นแลกแค่2ครั้งเองไม่ได้พ่นเยอะมากนะบางทีพ่นเยอะมากก็ไม่ดีนะฮะบางทีแล้วมัน ถูแล้วมันก็จะลอกเร็วอันนี้สวิงอาร์มนะครับ เก็บรายละเอียดเรียบร้อย สวิงอาร์มอันนี้เราเผามาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็บังโคลนท้ายนะครับบังโคลนท้ายก็เงาวิบวับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้โช้คนะครับ พ่นโช้คเก็บสีแดงโช้คเป็นสีแดงเหมือนกันเหมือนตัว เดิมอันนี้ฝาครอบนะครับ ฝาครอบ อันนี้เราจะเป็นสี Black Metallic นะครับ ใช้ของ Nippon Black Metallic นะครับ อันนี้เหมือนกันนะครับพวกเกี่ยวกับเครื่องเนี่ยแล้วก็โช้คหน้านี่ จากคลิปก่อนๆที่ทุกท่านเห็นนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือทีแรกมันจะมีรอยอยู่นะมันจะมีรอยอยู่ตรงนี้รอยเหมือนมีดฟันเนี่ยนะ ดูดีๆครับเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วครับเนื่องจากมันมีรอย 3-4 รอยนะครับเราก็โป๊แล้วก็เก็บงานพ่นสีขัดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะบางโซ่ก็มีรอยอยู่นะครับนี่เราก็เก็บงานเรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับสำหรับบางโซ่นะฮะ บางโซ่รายละเอียดตรงนี้นะครับ เรายิงทรายก่อนครับอันนี้ยิงทรายเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะมาเก็บงานรายละเอียด ช้านิดนึงนะครับเพราะว่าอยากให้มันงานมันออกมาดีที่สุดนะครับอยากให้คนที่รักรถรับไปแล้วรู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะช้าบ้างนะเพราะว่าผมเองก็เป็นคนไม่ได้ว่าทำงานเร็วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ทำไปคิดไปอันนี้ฮะ แก้ไขไปบางทีก็มีเสียนะฮะเสียไม่ใช่ว่าเราเก่งนะบางทีก็เสียเราก็แก้เอานะครับบางทีเราก็มีเสียบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้ชุดพวกนี้ก็เป็นสีดำนะครับพวกชุดพวกเหล็กพักเท้าขาตั้งอะไรมันเป็นสีดำนะอันนี้ก็แผงคอก็เป็นสีดำนะครับ ดำเงานะครับมันเป็นดำเงาเลยนะครับ ดำเงานะครับ อันนี้ก็เป็นพวก ชุดที่อยู่ภายในที่มองไม่เห็นนะพวกเหล็กพวกนี้เนี่ยอันนี้เหล็ก ออฟโชคนะใส่ไฟหน้านะครับพวกนี้อันนี้อยู่ใต้อันนี้ก็เหล็ก นะครับใต้เบาะนะครับ อันนี้เราก็ พ่นสีเสร็จเราเคลือบแลกเลยนะครับเราเน้นสวยงามนะพ่นเสร็จเราก็เคลือบแลกให้มันดูสวยหมดทุกชิ้นนะครับ ทุกชิ้นที่เราถอดมาเพราะว่ารู้สึกว่า Sprinter นี่ชิ้นส่วนจะเยอะกว่า RC เยอะมากชิ้นส่วนเยอะมากนะครับ เยอะมากแต่ก็ยังน้อยกว่ารู้สึกจะเป็นคริสตัลนะคริสตัลเยอะ อันนี้ก็ไม่เยอะเท่าคริสตัลคริสตัลถือว่าเยอะมากครับแต่ Sprinter ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันชิ้นงานนี่ เล่นเอากันเยอะเลยครับบางทีลืมชิ้นนั้นลืมชิ้นนี้อะไรนี่ครับพ่นเสร็จอ้าวลืมชิ้นนั้นชิ้นนี้ไปเก็บ มาทำต่ออะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เสร็จรอแห้งนะครับรอแห้งก็อีกไม่ น่าจะ วันสองวันนี่ก็น่าประกอบเสร็จแล้วครับเพราะทุกอย่างมาเสร็จแล้วสติกเกอร์สั่งมาแล้วนะครับแล้วก็ ยางเยิงอะไรเรียบร้อยหมดนะครับวงล้อซีลงซีลวดนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ